สวัสดีค่ะ รายการจีนจัง Channel มาแล้วค่ะ วันนี้รายการจีนจังมากับเทปพิเศษในวันวิสาขบูชานะคะ
วันนี้เป็นวันวิสาขบูชา ตรงขึ้นกับสิบห้าค่ำเดือนหก
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับรายการจีนจังมาพี่ปายนะคะ วันนี้รายการจีนจังมาพี่ปายจะมาสอนทุกคนเรียนรู้คำศัพท์ภาษาจีน ที่เกี่ยวข้องกับวันวิสาขบูชานะคะ ทุกคนคงรู้จักวันวิสาขบูชาเป็นอย่างดีใช่ไหมคะ วันวิสาขบูชาตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกนะคะ เป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ ประสูติตรัสรู้ปรินิพพานค่ะ เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาอีกวันหนึ่ง วันวิสาขบูชากิจกรรมสำคัญของวันนี้ ก็คงจะเป็นพวกเวียนเทียน ทำบุญตักบาตรใช่ไหมคะ นั้นเรามาเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับวันวิสาขบูชากันดีกว่าค่ะ แล้วมาดูกิจกรรมว่าวันวิสาขบูชาเราควรจะทำอะไร เราจะไหว้พระเป็นแบบการไหว้พระภาษาจีน ภาษาคำศัพท์มีอะไรบ้าง เรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะ วันวิสาขบูชาในภาษาจีนก็คือเว่ยไส้เจี๋ย เว่ยไส้เจี๋ย เว่ยไส้เจี๋ยก็คือวันวิสาขบูชานะคะ เจี๋ยก็คือเทศกาลต่างๆค่ะ เว่ยไส้เจี๋ยก็คือวันวิสาขบูชาค่ะวิสาขบูชาถือว่าเป็นวันที่กำเนิดพระพุทธเจ้าใช่ไหมคะ ภาษาจีนก็คือการกำเนิดพระพุทธเจ้า ฝอต้านเจี๋ย ฝอต้านเจี๋ย ฝอต้านเจี๋ยก็คือการกำเนิดพระพุทธเจ้า หรือการประสูติขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเองค่ะ ฝอต้านเจี๋ยใครจดตามไม่ทันก็คือเอาปากกามาจดได้นะคะ ตามลิงก์ข้างล่างได้เลยค่ะ คืออยากให้แบบ ถ้าใครดูคลิปวิดีโอนี้ก็ขอให้กดแชร์นะคะ มันสำคัญกับเรามาก เป็นศาสนาพุทธเราควรต้องเรียนรู้นะคะ ทางวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ใครมีลูกหลานก็ขอให้แชร์สิ่งดีๆอันนี้ให้ลูกหลานนะคะ มันเป็นสำคัญแบบสำคัญจริงๆอ่ะ เด็กๆควรจะเรียนรู้ไว้นะคะ วิสาขบูชาเป็นวันที่ระลึกถึงวันประสูติตรัสรู้ปรินิพพานขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ภาษาจีนต้องพูดว่า 卫赛甲是纪念佛陀诞生成道涅槃的伟大事迹。卫赛甲是纪念佛陀诞生成道涅槃的伟大事迹。卫赛甲是纪念佛陀诞生成道涅槃的伟大事迹。จดทันกันไหมคะ ถ้าจดไม่ทันให้ย้อนกลับไปดูแล้วก็จดใหม่นะคะ ค่อยๆจดค่ะ คือวันระลึกถึงการกำเนิด การประสูติตรัสรู้และปรินิพพานขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานั่นเองนะคะ ว่าระลึกก็คือจี้เหนียน จี้เหนียน จี้เหนียนก็คือการระลึก ระลึกถึง คือองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า โฝถัว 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 ประสูติหรือการกำเนิดคือ ตั้นเชิง เฉิงเต้า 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 คือการตรัสรู้ เนียผาน เนียผาน คือการปรินิพพานขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาดูกันนะคะ วันวิสาขบูชาเราต้องมีกิจกรรมสำคัญทางพุทธศาสนาอะไรบ้าง คือเวลาเรามันเวลาพอถึงวันวิสาขบูชาใช่ไหมคะ เราก็ต้องไปเวียนเทียนทำบุญตักบาตรไหว้พระ ตอนนี้มันมีแบบติดยังมีเชื้อโควิดอยู่มันก็ยังไม่สะดวกใช่ไหมคะ เราก็สามารถเวียนเทียนออนไลน์ได้ตอนที่แบบตอนนี้เขากำลังเปิดระบบออนไลน์ เราก็ไปเวียนเทียนในนั้นได้ค่ะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเราก็สามารถปฏิบัติธรรมไหว้พระได้ค่ะ เวียนเทียนในภาษาจีนก็คือ ฉุนจูหลี่ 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 ก็คือการเวียนเทียนนะคะ
寻主礼寻主礼寻主礼เวียนเทียน
วันวิสาขบูชาถือว่าเป็นวันพระใหญ่ วันพระในภาษาจีนก็คือ ปูซา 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 ก็คือวันพระ ปูซา วันพระ เวียนเทียนเราต้องเวียนสามรอบใช่ไหมคะ เราต้องระลึกถึงคุณพระศรีรัตนตรัย ถึงสามพระองค์ก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ พระรัตนตรัยก็คือ ซานเป่า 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 ซานเป่าก็คือพระรัตนตรัย ฝอก็คือพระพุทธ ฝาก็คือพระธรรม เซิงก็คือพระสงฆ์ ฝอ พระพุทธ ฝาพระธรรม เซิงพระสงฆ์ การเวียนเทียนก็จะมีพระสงฆ์นะคะ เซิง เซิงก็คือพระสงฆ์ มาแบบเขาเรียกอะไรอะ มาสวดมนต์ให้เราอวยพรแบบในวันวิสาขบูชานะคะ เราก็แบบ สวดมนต์ในภาษาจีนก็คือ ส่งจิง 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 ก็คือการสวดมนต์ คือพระสงฆ์ก็จะสวดมนต์อาราธนาศีลให้กับประสงค์นิกรทุกคนหรือญาติโยมที่มา เวียนเทียนนะคะ เราก็จะมารับพรกันใช่ไหมคะ ก่อนที่เราจะเวียนเทียนเราก็ต้องมีการจุดธูปบูชา ธูปคือ การจุดธูปคือช่างเซียง ช่างเซียง ช่างเซียง คือการจุดธูปบูชานะคะ เวลาเราแบบว่าพอเราเวียนเทียนเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็ต้องมีการรับน้ำมนต์เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองและครอบครัวใช่ไหมคะ น้ำมนต์ในภาษาจีนก็คือเซิ่งฉุย เซิ่งฉุย เซิ่งฉุย ก็คือน้ำมนต์ การเวียนเทียนสามรอบอะเราต้องวนรอบอุโบสถใช่ไหมคะ อุโบสถในภาษาจีนก็คือฝอถาง ฝอถาง ฝอถาง ก็คือการแบบ การเดินรอบอุโบสถนะคะ ฝอถางคืออุโบสถ การเวียนเทียนนะคะ เวลาเราเวียนเราก็ ก็อยากจะได้พรใช่ไหมคะ เวลาพระสงฆ์ท่านอาราธนาศีลเราก็ต้องอธิษฐานจิต การอธิษฐานจิตในภาษาจีนก็คือ ฉีเต้า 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 ก็คือการสวดมนต์อธิษฐานแบบภาวนา สวดมนต์ภาวนาค่ะ ฉีเต้า ฉีเต้า แต่ว่าคนเยอะๆอะ เราไม่สามารถออกเสียงแบบ ในการขอพรได้ใช่ไหมคะ เราก็ต้อง อธิษฐานในใจก็คือหมอเต้า หมอเต้าก็คือการอธิษฐานในใจ เราเราคิดสิ่งใดเราก็อยากได้สิ่งนั้น แล้วก็ขออธิษฐานขอท่านใช่ไหมคะ อธิษฐานภาวนาขอในภาษาจีนก็คือชี่ฉิว ชี่ฉิว ชี่ฉิว ก็คืออธิษฐานภาวนาขอ คลิปวิดีโอนี้จบแล้วนะคะ ถ้าใครชมคลิปวิดีโอนี้ ขอ ขอกด sub- ขอให้กด subscribe กดไลค์ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอให้กดแชร์ต่อสิ่งดีๆกันนะคะ ในวันพระใหญ่ขอให้ใครที่แชร์คลิปวิดีโอนี้ ขอให้มีประสบความสำเร็จทุกท่านนะคะ ขอให้คุณพระศรีรัตนตรัยคุ้มครองนะคะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโรคโควิดและพยานอันตรายทั้งปวงนะคะ สาธุ ใครที่จดไม่ทันก็ วนดูซ้ำนะคะ ที่สำคัญขอให้กดแชร์ด้วยนะคะ